สวัสดีนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่กับช่องผู้พันยาสูบนะครับ วันนี้ผมมีวิธี สาม วิธีเล่น R เล่น ROV ยังไงให้เก่งขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ จะเป็นวิธีการเล่นกลางแจ้งกลางแดดนะครับ หรือเล่นในที่ที่มีแสงมากๆนะครับ แล้วก็อย่าเปิดแสงโทรศัพท์ให้มากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดแสงโทรศัพท์น้อยๆเนี่ย เวลามองเห็นคำสรรเสริญของเพื่อนเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่เห็นเลยแหละถ้าเราเปิดแสงน้อยๆนะครับ วิธีที่สองนะครับ จะเป็นวิธีการเล่นในที่ที่มีแสงน้อยๆครับแล้วเปิดแสงหน้าจอโทรศัพท์นี้ให้มากๆเลยครับ เพราะว่าทำอย่างนี้ เวลาเราเห็นคำสรรเสริญของเพื่อนเราก็จะไม่เห็นเพราะว่าเราจะทำตาเล็กมากเพราะว่ามันแสงเยอะไง ตาเราก็จะดำมันก็จะมองไม่เห็นเราก็จะโฟกัสแค่เกมเท่านั้นเราก็จะไม่โฟกัสคำสรรเสริญของเพื่อนหรืออะไรทำนองนี้นะครับ วิธีที่สามนี่นะครับจะเป็นวิธีการเล่นเกม RoV ให้เก่งขึ้นนั้น ต้องขู่ฝ่ายตรงข้ามครับ โดยการ คุณหนึ่งถ้าคุณไม่เล่นป่านะครับ เล่นตำแหน่งเลนกลาง off มังกรอะไรก็ได้ เอาฟิกไป flicker ไปนะครับ แล้ว ถ้าสมมุติว่าป่าฝั่งเขา เอาเป็นพวกตัวที่มี mana เช่นนาคอสอะไรทำนองนี้ เขาต้องเริ่มที่ buff ฟ้าก่อนนะครับ เขาเริ่มเขาอาจจะเริ่ม buff ฟ้าก่อนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เลนเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าเลนต้นเกมไม่ถึงนาทีนี่ เลือดป้อมแม่งแทบจะไม่ลดเลยนะครับ สมมติสมมติเขากำลังตี buff ฟ้าอยู่นี่ เราเดินไปแล้วประมาณสักสิบวิเราเดินถึงเลนเราแล้ว เราก็ตรงดิ่งไปทาง buff แดงเลยครับ ถ้าสมมติเขาเอาตัวที่มี mana มา ถ้าเขาไม่ได้เอาตัวที่มี mana เช่นพวกบัตอะไรพันมองนี้เราก็ไปทาง buff ฟ้านะครับ แล้วก็เดินให้ติดกำแพงนะ แบบไม่มีแบบไม่ให้ป้อมตีเรานะ flick ข้ามกำแพงเข้าไปตีป้อมใหญ่ เพื่อให้แสดงให้เห็นว่า เนี่ย เราจะเอาป้อมนี้เพื่อเป็นการขู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อนอาจเพื่อนเราอาจจะพิมพ์คำสรรเสริญมาว่า อ่า มึง มึงเข้าไปทำไม คนรวยอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะพิมพ์มาอาจจะเปิดไมค์ก็ได้ เปิดไมค์อีสปอร์ตสรรเสริญเราเลย เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าเราก็เปิดไมค์โต้กลับหรือไม่ก็พิมพ์โต้กลับว่า มันเป็นการขู่ฝ่ายตรงข้าม แสดงให้เห็นว่าเราจะเอาป้อมนี้เป็นการขู่เขานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ